สวัสดีครับที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นนะครับ แนวต้นไม้ของ คุณพ่อสมหวังนะครับนี่เขาจะย้ายมาแล้วให้แมคโครช่วยขุดย้ายมาแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลงดูวิธี นะครับ นี่เป็นคนรักต้นไม้สงสารนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้จะรอดไหมสภาพดูสภาพแล้วเดี๋ยว ต้องรีบมาให้น้ำมันตอนเย็นอีกทีหนึ่ง นะครับ ครับ ปลูกมาตั้ง5-6 เดือนแล้ว พอดีย้ายให้แมคโครจกมือมาย้าย ใช้มือแมคโคร ย้ายหลุมให้มันหน่อย ครับ ถนนก็ เรียบร้อยดีเดี๋ยวไปตรวจงานนิดนึง ตอนนี้ให้แมคโครขุดสระกักน้ำหน้าร้อนอีกลูกหนึ่งกลางไร่ ครับ ไร่พิรัตเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะครับ สวัสดีครับผม